ไอตัวนี้เหรอแมกนัมเบียด20,000อ่ะ ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ragnarok Online นะช่องตั้ม2329นะฮะ
Exit.
ตอนนี้เราอยู่ใน PVP นะฮะ รู้สึกว่าแชมป์มันจะเปรี้ยวนะฮะเดี๋ยวจะสั่งสอนด้วยเบาๆสักหนึ่งทีนะฮะ รู้สึกว่าจะเปรี้ยวนะฮะนี่ฮะ โอ้โหโดนโซแบบนิ่มๆเลยฮะ นิ่มๆจริงฮะนี่ฮะ เรากระโดดอย่างนี้เขาจะทำอะไรเราได้นะฮะ ให้ตายสินะฮะโอ้โหดูฮะตรงนี้ก็โซกันยับเลยนะฮะ <laughs> เปิดไฟขุดเว้ย โอ้ยโดนโซครับยังไงครับ โอ้ดิสไปแล้วครับเรียบร้อยครับ <laughs> เราเอาไปเอาแบบหอมปากหอมคอพอนะฮะนี่ฮะเกิดความชุลมุนนะ นี่ฮะก้าวจิ้งมาดูน้องๆนะฮะนี่ฮะรู้สึกว่าเขาจะเล่นสกอร์ได้เก่งแค่ไหนฮะแต่รู้สึกว่าโอ้โหดูฮะ จะฟอสดำนะฮะพลาแล้วให้แอสโซนะฮะนี่ฮะ ดูฮะ ถือว่าสุดตีนเลยนะจังหวะนี้นะฮะ ป๊าบป๊าบนะครับ นี่ฮะ โอ้โหแล้วดูครับ ใจยังไงครับ โอ้โหดูฮะ มีวิให้เล่นแล้วฮะเราต้องให้วิตอมดีกว่านะแอดมันจะเยอะนะฮะ โอ้โห ไปฮะ แอปเปิลนี่ ไข่เอียงขวานะ น่าจะบางฮะนี่ฮะ <laughs> โยมนี่ก็ไม่ถึงว่าจะอะไรมากฮะก็คลิกตายหมดนะฮะ มา <laughs> ให้ตะกอเดินไล่เงี้ยดีแล้ว <laughs> แอคชั่นนะฮะนี่ฮะเดี๋ยวผมจะอัดฉีดแอคชั่นโอ้โหเปิดไฟขุดอย่างนี้นี่ยังไงฮะน่าจะไล่โบแอดหรือเปล่านะเนี่ย ผมว่าไม่น่ารอดครับนี่ฮะเปิดไฟขุดอย่างนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับว่าเขาจะโบใครนะเอาแล้วฮะยังไม่ออกรู้สึกว่ายังไม่ออกสเต็ปนะฮะไปไหนแล้วครับนี่ฮะ โอ้โหดูครับ ใครมันแมกนัมเบส 20,000 ไอตัวนี้เหรอแมกนัมเบส 20,000 อ่ะ ฮะตัวไหนวะ ไอตัวนี้เหรอ มา ตัวสีขาวๆเนี่ยนะ โซก็ตายโซก็ตายคู่นะฮะ นี่เหรอไอตัวนี้เหรอ ตายซะมันนำเบสเหรอหรือว่าเอ๊ะหรือว่าไอตัวสีดำๆวะหรือว่าไอตัวนี้วะ ออกไปแล้ววะ ผมไม่รู้นะตัวไหนนะ แต่รู้สึกว่า เปิดไฟขุดทำไมวะเนี่ยอัดเนี่ยลองอัดฉีดหน่อย อัดฉีดหน่อยฮะ <laughs> สกอร์มันเดินหายากนะฮะ โอ้โหดู ไวเกิน <laughs> ล็อกหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ ใยล็อกหรือเปล่าไม่รู้มันมีนะโปรแกรมนะใยล็อกขาอยู่นะฮะ ไอเนี่ยโปรแกรมคนอ่อนใช้กันนะฮะ ก็มีคนใช้กันเยอะนะฮะในเซิร์ฟ PP ทั่วๆไปก็มีนะ แบบว่าเห็นเขาแล้วก็ล็อกเลยบางทีมันก็ล็อกผิดไปล็อกข้างเดียวกันก็มีครับเพราะว่าอันนั้นมันตั้งแบบโง่นะฮะ คนโง่ก็ใช้กันเยอะนะฮะอย่างนั้นนะ <laughs> แต่เกิดใช้ฝีมือก็โอเคครับเพราะว่ามันก็ไม่ได้ออกสเต็ปอะไรยากขนาดนั้นหรอกอยู่แค่ตัวเดียวยังใช้ไอเนี่ยโปรแกรมก็เกินไปนะฮะ ถ้ามีสกอร์สักตัวหนึ่งอะโอ้ไอเฮียนี่โดนแล้วไอดิว <laughs> ไอดิวรอดไหม ยังไงเงียนจังโยมเหรอ <laughs> เฮ้ยกูสาช่วยดิวโอ้ย ตายแล้ว เฮ้ยเฮ้ย มันทุบเบา <laughs> รู้สึกว่าหลอดไนท์มันจะซ่าว่ะเพื่อนๆมันเปิดไฟขุดตลอดเลยว่ะสงสัยมันอยากจะนะฮะ อยากจะปะทะนะฮะนี่ฮะตัวนี้ฮะ เดี๋ยวเราไปอัดฉีดให้เขานิดนึงดีกว่านะฮะเขาจะได้มีความสุขกับการเปิดไฟของเขานะ นี่ฮะไปไหนละออกไปแล้วอ่ะไม่ทันแล้วนะฮะ <laughs> หายนะฮะ เขาเรียกว่าความถึกไม่พอฮะต้องเติมเยอะๆหน่อยนะฮะตาม29บอกนะฮะต้องเติมเยอะๆหน่อยนะฮะ แบ็คสไลด์มาขนาดนี้ล็อกได้ไงวะ เดี๋ยวส่งคลิปให้เจมดูไปนะฮะว่าแบบนี้ล็อกหรือเปล่านะฮะมันไวไปนะฮะไม่ถึงวิเลยนะฮะ 0.1 เองฮะ ตั้งล็อกใหญ่ไว้ไวนะฮะ ว่าไปฮะใครโกงนะ ถ้าเล่นกับตั้ม29ฮะดูโกงก็ส่งแบนหมดนะฮะ บอกไว้ก่อนนะตรงนี้ฮะ ถ้าอยู่ๆก็เดินมาขุดนี่มองมุดก็โดนแบนง่ายเลยฮะอันนั้นคือคนใช้โง่ๆนะฮะ คนเติมไปเยอะก็โดนแบนไปแล้วนะฮะเพราะว่าไม่อย่างนั้นคือคนที่มาเล่นใหม่ก็เล่นไม่ได้นะฮะ โดนไอ้พวกนี้โกงใช้โปรแกรมหมดนะฮะใช้โปรแกรมช่วยเล่นหมด
Disk Space, the final frontier. These are the continuing voyages of Wired for Sound Pro on a 2 gig mission to play strange sounds, seek out new laughs, and to boldly go where no software has gone before.